สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคลิปเรียนออนไลน์ในรายวิชาสังคมศึกษา,าศาสนาและวัฒนธรรมนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องพุทธศาสนิกชนตัวอย่างค่ะสอนโดยคุณครูกุสุมามีธรรมนะคะจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องนี้นะคะข้อที่หนึ่งเพื่ออธิบายประวัติของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างสมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจริญสุวัฒนู ข้อที่ 2. วาดภาพการปฏิบัติตนตามแบบอย่างที่ดีของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างที่จะนำไปปฏิบัติข้อที่3เห็นประโยชน์ของการนำข้อคิดที่ได้จากการศึกษาประวัติของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างไปปฏิบัติพุทธศาสนิกชนตัวอย่างเป็นบุคคลที่ปฏิบัติตนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าและช่วยเผยแผ่ คำสอนให้ผู้อื่นได้ปฏิบัติตามในชั้นป .2 นี้นักเรียนจะได้ศึกษาประวัติของพุทธศาสนิกชนตัวอย่างสองท่านนะคะก็คือสมเด็จพระอริยวงศสยานสมเด็จพระสังฆราชสุญยานสังวรและสมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจริญสุวัฒโนค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรยาณสังวรท่านมีพระนามเดิมว่าเจริญคดชวัฒน์มีฉายาว่าสุวัฒโนเป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่1 9แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ท่านสถิตอยู่ณวัดบรวรนิเวศราชาวราวิหารและทรงดำรงตำแหน่งเมื่อปีพศ2532ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร หรือในสมัยรัชกาลที่9นั่นเองค่ะถือเป็นสมเด็จพระสังฆราชที่มีพระชนษามากกว่าสมเด็จพระสังฆราชทุกพระองค์ในอดีตและท่านยังเป็นพระองค์แรกของไทยที่มีพระชนสาถึงร้อยปีพระองค์สิ้นพระชนเมื่อวันที่24ตุลาคมพศ2556ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะคะเป็นกระตูนสนุกๆเกี่ยวกับประวัติของสมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกให้นักเรียนได้มาชมกันไปดูกันเลยค่ะสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนสวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับเรื่องของาศาสนิกชนตัวอย่างที่ควรจะปฏิบัติตามอีกท่านหนึ่งนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนประวัติาศาสนิกชนตัวอย่างสมเด็จพระอริยวงศยานสมเด็จพระสังฆราชหรือสุขยาณสังวโรที่เราได้เรียนกันในครั้งที่แล้วกันก่อนครับน้องๆครับสมเด็จพระอริยวงศยานสมเด็จพระสังฆราชหรือสุขยาณสังวโร เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีมีความเมตตาสูงทั้งอย่างเป็นนักบริหารธรรมแผ่เมตตาทำสมาธิถ้าเรารู้จักมันแผ่เมตตาบ่อยๆปึกใจของเราให้มีความเมตตารู้จักปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขอยู่เสมอไม่คิดร้ายกับผู้อื่นก็จะทําให้ชีวิตของน้องๆเป็นสุขได้ครับน้องๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่พาไปเคารพสักการะท่านได้ที่วัดราชสิทธารามตรงแถวบางกอกใหญ่กรุงเทพเป็นได้นะครับ พระองค์ท่านถือเป็นศาสนิกชนตัวอย่างที่เราควรปฏิบัติตามนะคะแต่ว่าวันนี้มีศาสนิกชนตัวอย่างอีกหนึ่งท่านที่ควรค่าแก่การศึกษาเรามาศึกษาประวัติของท่านไปพร้อมๆกันนะคะหลังจากที่พลอยได้คุยกับคุณตาที่นอกบ้านเมื่อเดินกลับเข้ามาในบ้านคุณตาก็นำหนังสือเข้าไปเก็บที่ห้องพระพลอยเดินตามเข้าไปด้วย เห็นรูปพระองค์หนึ่งอยู่คู่กับในหลวงด้วยความสงสยัยพลอยจึงถามคุณตาคุณตาขะแล้วพระสองคนนี้ล่ะคะเป็นใครคะมีรูปคู่กับในหลวงด้วยเราไม่เรียกพระสงฆ์ว่าเป็นคนนะลูกเราจะเรียกว่ารูปจะ้ะพระองค์ท่านคือสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆป,ปรินายกเจริญสุวัฒโนเอใช่รูปเดียวกับที่คุณตาเล่าให้หนูฟังเมื่อกี้หรือเปล่าคะชื่อเหมือนกันเลยคะ่ะท่านไม่ใช่รูปเดียวกันนะลูกแต่ท่านอยู่ในตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชหรือว่าราชาของพระสงฆ์เหมือนกันซึ่งพระองค์ท่านเป็นองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์หรือองค์ปัจจุบันนะจ๊ะ อ๋ออย่างนี้นี่เองชื่อเดิมของพระองค์ท่านคือเจริญคดชวัตเป็นบุตรของนายน้อยและนางกิมน้อยคดชวัตเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีท่านประสูตรในครอบครัวธรรมดาแต่ก็ได้พัฒนาตนเองด้วยความรู้ทั้งจากทางโลกและทางธรรมจนมีความรู้เป็นอย่างมาก พระองค์ได้ทรงบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพุทธศักราช2469ขณะอายุได้14ปีทรงศึกษาและปฏิบัติจนแตกฉานและได้นิพนธ์หนังสือไว้มากมายเลยนะนิพนธ์คืออะไรเหรอคะอ,อการแต่งหนังสือจ้ะท่านทรงแต่งหนังสือ เกี่ยวกับตำราด่านพุทธศาสนาไว้มากมายซึ่งล้วนแต่ทรงคุณค่าด้วยความสามารถรอบรู้หลายภาษาถ้าไม่ท่านได้ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังประเทศและต่างประเทศโอ oh, พระองค์ท่านเก่งจังเลยนะคะคุณตาใช่จ้ะอย่างหนังสือเล่มนี้ท่านก็เป็นผู้นิพน์ไว้ชื่อว่าวิธีสร้างบุญบารามี เกี่ยวกับอะไรเหรอคะคุณตาก็เป็นหลักวิธีที่จะช่วยให้เราสร้างบุญบารมีมีสามขัน้นคือขั้นที่หนึงให้ทานขั้นที่สองรักษาศีลขั้นที่สามจะเริญนภาวนาถือว่าเป็นขั้นที่ให้ผลสูงสุดเลยนะทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ นั่นก็เพราะการเจริญภาวนาถือเป็นการทําจิตให้บริสุทธิ์ของสายอย่างไงละ่ะและที่สําคัญนะพลอยท่านยังทรงใฝ่รู้ใฝ่เรียนทรงศึกษายอย่างแตกฉานและปฏิบัติพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดจึงทําให้ท่านได้รับเป็นผู้อภิบาลในหลวงและได้รับการแต่งตั้งเป็นสมเด็จพระสังฆราชนับว่าเป็นู้ทีนาเลื่อมใสอย่างมากหนูต้องรู้จักใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะ จะได้มีวิชาความรู้มาทำประโยชน์ค่ะคุณตาหนูจะตั้งใจเรียนหนังสือค่ะร่วมด้วยช่วยคิดน้องๆคะเรามาช่วยกันคิดนะคะว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะได้เป็นผู้ที่ไฝรู้ไฝ่เรียนคะ่ะช่วยกันออกความเห็นนะคะ น้องๆคิดคำตอบได้ไหมเอ่ยจากการที่เราได้เรียนรู้ประวัติของสมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จพระสังคราชทำให้เราได้ข้อคิดว่าการที่เราเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนั้นจะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากมายน้องๆอ,อยู่ในวัยเรียนการใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาเป็นสิ่งสำคัญมากสามารถนำมาปฏิบัติได้เช่นเมื่อเราเรียนไม่เข้าใจให้ถามครู หรือค้นคว้าจากหนังสือค่ะถือเป็นสิ่งที่ดีที่ควรปฏิบัตินะคะช่วงฉายเดียวตอนข้อไหนกันแน่สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังคราช เจริญสุวัฒโนทรงนิพนธ์หนังสือเรื่องใดวิธีสร้างบุญบารมีข้อสองสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจริญสุวัฒโนทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เท่าใดตอบองค์ที่สิบเก้าเนื่องจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชเจริญสุวัฒโนทรงดำรงตำแหน่งเป็นสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่19สมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จพระสังคราชเจริญสุวัฒโนเป็นผู้มีคุณธรรมที่เด่นชัดในด้านใดคำตอบคือถูกทุกข้อเนื่องจากสมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จพระสังคราชเป็นผู้มีคุณธรรมที่เด่นชัดในการใฝ่รู้ใฝ่เรียนและความเมตตา เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่มันคุ้นควายหาความรู้และมีเมตตาอยู่เสมอค่ะข้อที่สี่วิธีสร้างบุญบารมีมีสามขั้นคือ1ให้ทาน2รักษาศีล 3. เจริญภาวนาข้อที่หขั้นที่สการเจริญภาวนาเนื่องจากการสร้างบุญบารมีขั้นเจริญภาวนา ถือว่าได้ผลสูงสุดเพราะเป็นการทำจิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสน้องๆจะเห็นนะคะว่าสมเด็จพระญานสังวรสมเด็จพระสังฆราชตริรนสุวัฒโนทรงเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเป็นอย่างมากนิพนธ์ตำราด้านพุทธศาสนาไว้มากมายช่วยเผยแพร่ศาสนาทั้งในและต่างประเทศเป็นอันมากถ้าน้องๆสามารถปฏิบัติตนเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ขยันและตั้งใจหาความรู้น้องๆก็จะสามารถนำความรู้ไปทำประโยชน์ได้อย่างมากเลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะน้องอย่าลืมนำสิ่งที่เราได้เรียนในวันนี้ไปปฏิบัตินะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เรียนรู้จักคลิปวิดีโอกันแล้วให้นักเรียนนะคะทําแบบฝึกหัดวิชาสังคมศึกษาศาส,สนาและวัฒนธรรมในหนังสือหน้าที่33และ34เรื่องพุทธศาสนิกชนตัวอย่างค่ะทำเสร็จแล้วนะคะส่งงานคุณครูด,ด้วยค่ะสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ